เลิกงามยามดีครับผมลูกค้าอำเภอนาเชือกนะครับมารับเจ้า NPR 130วันนี้วันที่19 ธันวา 2568ครับ อำเภอนาเชือก น็อตตัวใดก่อนให้เขาไปหาน็อตตัวใดก่อน น็อตจับตัวใด อ๋อน็อตจับขาคอมเอ ครับ มดแดงครับว่ามีก็เปลในเฮียนว่าน่ะแม่น็อตตัวผูมันน่ะเบอร์ใด12บ่ เอาแหวนมาห้องเรียกเอาไป ตอนนี้ก็เหลือรถไม่เยอะครับเหลือ NPR 120 คันนี้ รถยาวนะครับเป็นรถ คอกเหล็กแป๊บแล้วก็ NPR 115 คันนี้ยังไม่รีวิวครับผมสีเดิมบางแต่ขัด นะครับขัด เงา ไม่ได้ทำสีนะสติกเกอร์เดิม ขัดเงาเฉยๆนี่ครับขัดเงา เดิมบางรถคันนี้ไม่น่าเชื่อว่าเดิมขนาดนี้ประวัติคือเป็นรถขนมอเตอร์ไซค์ที่ภาคใต้ นะครับ เป็นขนมอเตอร์ไซค์ นี่ครับ ทนทานด้วยกาลเวลาเป็นไงล่ะ ดีนะผมซื้อมาก่อนช่วงน้ำท่วมครับ รถสงขลา เป็นรถขนมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย สีเดิมนะครับแต่เขาขัดเฉยๆเดิมบางเลย เป็นรถขนมอเตอร์ไซค์ของบริษัท อะไรนะซูซูกิหรืออะไรสักอย่าง มอเตอร์ไซค์ป้ายแดงอ่ะเขาจะขนเอารถหกล้อพวกนี้แหละขนสารคามก็มี มิตซูนะขนอยู่ TOS Honda นี่ครับ โชว์ภายใน กิ๊บเลยภายใน ทำไมเทปมันออกตลอดวะ นาฬิกาเทปมันออกตลอดมันจะสตาร์ทติดไหมเนี่ย โอ้ ไฟหมดแล้วนี่ ผมลืมปิดสวิตช์เทปอะไรหรือเปล่าเนาะมีสวิตช์ตรงไหนไหมนี่ เนี่ยมันออกตลอดเลย ต้องปิดสวิตช์โอ้ยมันต้องปิดสวิตช์ให้หมดนี่ไง ปิดสวิตช์ไว้ล็อกเดียว ตายแล้วเปิดปุ๊บนี่มันก็จะขึ้น มันต้องปิดสวิตช์ไว้อย่างนี้ กดตัวนี้ลงปุ๊บแล้วก็ปิด นี่โอ้ตายแล้วไฟหมด ต้องชาร์จไว้แล้วท่านแล้ว เบาะเดิมนะครับเชื่อไหมว่าเบาะเดิมอ่ะ เนี่ยรอยขาดเดิม เดิมเลย เดิมเดิม เพิ่งจะวิ่งได้ 216,000ครับ ไม่แท้ๆเลย สวยงามดูข้างประตูสิ ทนทานยื้อการเวลาจริงๆดูพรม เดี๋ยว นี่ดูพรม ไม่คิดว่าจะได้รถสวยๆกลับมาอีกนะ เชสซี สวยกิ๊บ ดูกองใหม่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูละเอียดอีกทีนะคันนี้นะ ถ้าใครที่สนใจ มันเป็นสีเดิมนะครับไม่ใช่ทำนะเขาขัด มา ในพวกอุปกรณ์เดิมกิ๊บเลยอันนี้ ขัดสีมาสติ๊กเกอร์เดิม เดิมๆสวยๆเหมือนกับคันนั้นเลย ติดแอร์ด้วยนะคันนี้นะเต็มระบบนะครับติดแอร์ พร้อม ดูน็อต เบาะ เดิมสวย เบาะเดิมนะครับ เดิมๆสวยๆเลยตรงนี้ จะรีวิวเครื่องรีวิวอะไรให้ดู ฝาครอบแบตยังอยู่เอาคิดเอา ยางเรเดียม
ขออนุญาตเนี่ยเสี่ย
ครับ อันนี้สีเดิมนะครับเจ้าของซื้อมา วิ่งมันยังไม่ถึง10เที่ยวสีเดิมเลยสีเดิมมาจากที่เขาซื้อมาจากสุพรรณ กระบะสามมิตร ทั้งชุดเลยกระบะ อ่ะเดี๋ยวรอ ทำเอกสารเสร็จนะครับก็ จะเดินทาง เวลาดี 9:09 น.ผมต้องตื่นตั้งแต่ 7 โมงนะ รถที่มีขายก็ประมาณนี้แหละนี่คันนี้คนก็สนใจถามกันเยอะ NLR 130 นะครับ คือผมไม่อยากเอาเงินไปลงทุนทำทะเบียนไว้แต่ทะเบียนมันทำได้ตลอดนะ ผมก็เลยขายอินวอย แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าซื้อกับผมต้องการอยากได้ทะเบียนก็ทำได้ที่นี่เลย ก็ สมมติว่าคันนี้ 265,000 ทะเบียนบวกไปอีก 140,000นะครับจบเรื่องเลย 140,000 ก็บวกกันเอาว่าราคารถก็อยู่เท่านั้นแหละ เอาไปวิ่งเอาไปใช้งานได้เลย แต่ทีเนี้ยรถพวกเนี้ยมันเป็นนำเข้าจากสรรพสามิตอย่างถูกต้องตามกฎหมายเอกสารอินวอยเราเก็บไว้กี่ปีก็แล้วแต่ เราจะไปจดตอนไหนก็จดได้ นะครับเหมือนเซียงกงเขาจอดไว้นะครับกี่ปีกี่ปีเขาก็ทำได้ เพราะว่าเขามีเอกสารนำเข้าประเทศอย่างถูกกฎหมาย เสียภาษีสรรพสามิตเรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เอาไปใช้งานตรงกับความต้องการก็ มาเอาไปขนปุ๋ย ขน ร้านของชำร้านขายต้นไม้ร้านอะไรอ่ะเหมาะ ร้านขายอะไร ที่เหมาะจริงๆคือร้านขายอะไรนะนี่นะ ขับง่ายในเมืองนะครับเกียร์ออโต้นะ ขับง่ายเลย กระทัดรัดแอร์เย็น เดิมๆคือรถเก่าญี่ปุ่นเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าสภาพเขาดี สภาพดีนะครับรถเก่าญี่ปุ่นก็ล็อกกี้คันนี้ 350,000 บาทนะครับ เสร็จจากขายรถคันนี้ก็จะลุยเรื่องล็อกกี้เอาไปเปลี่ยนยาง แล้วก็ไปใส่ท่อพักไอเสียนะครับ คือผมจะชอบทำรถไปทีละคันเพราะว่าผมไม่ได้มีลูกน้องเยอะ ทำไปทีละคันทีละคันนี่ก็พร้อมขายตามสภาพจอดไปก่อน อันนี้ก็พร้อมขายนะ อันนี้นะครับพร้อมขายเหมือนกัน แล้วจะรีวิวให้ดูเต็มๆอีกทีคันนี้โอ้แจ่มสวย กิ๊บเลยนะครับ มาจากสงขลา ซื้อมานานแล้วนะแต่ว่ายังไม่รีวิว นะครับ ซื้อมานานแล้วจะไม่รีวิวคันนี้ เก็บไว้ก่อน โอเค ปล่อยไปทีละสเต็ป เชิญแม่ยานางขึ้นรถเด้อบัดนี้เด้อ เป็นพิธีของคนอีสานของคนทั่วประเทศละ ซื้อรถซื้อล่าก็ต้องไหว้แม่ยานาง คำคุ้นลำรวย ไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน ผมก็ให้เงินอีแม่ไปเติมน้ำมัน500ครับ500 บาทเป็นขวัญถุง มันก็สิมา ทำพิธี เชิญแม่ย่านางขึ้นรถ โอ้รู้สึกแบบปลื้มใจเนาะ เห็นคนมาซื้อรถเรา ได้รถงามๆนี่คืออย่างผมไปซื้ออยู่สมัยอู่สงวนศักดิ์สมัยตะกี้ เฒ่าแก่เพิ่นเอาเงินให้นิดๆน้อยๆเฮาก็ดีใจ เชื่อไหมว่าเงินขวัญถุงที่ผมได้มากับเจ๊พินที่สงวนศักดิ์18 ปีเงินตัวนั้นก็ยังอยู่ ผมจะให้ดูอยู่ในรถเลยแพ็คมาให้อย่างดีเป็นแพ็คเป็นแพ็คแล้วก็มีเหรียญด้วย เป็นเงินขวัญถุง มันก็เรียกคำคูณครับรถคันนั้น เจ้า NPR 120 130ไปคำไปคูณเด้อ นี่เด้อแม่เด้อปั๊มพิธีนี่เด้อปั๊มพิธีนี่ ปั๊มพิธีนี่เราไปเติมเต็มถังรถ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยเด้อวันนี้เด้อ คุณพระรักสมรักษา คำคุณร่ำรวย พอหูจักสูตรอยู่นี่เนาะเวลาเขาเกียร์ ฮะ
เคยใส่อยู่
แม่นบ่
อยู่นี่อยู่บ้านใส่อยู่
หูจักสูตรไปที่เขาเกียร์ มันอยากตึงจักหน่อยเขาไปใส่เดี๋ยวมันก็มอนเอง ของไหม โอ้ยัดอ่อนๆเลยบัดนี้เอาคำคุณคำคุณไม่ได้รัดดอกเข็มขัดนะไปรถพอแล้วครับสบายสบาย มา โอเค
แมน
บ่แมนบ่แมนพักใส่อีก
เอาอีกพักซ้ายกับมันสูงขึ้นรถเท่านั่นละ
ใส่ไปสุดๆแล้วขึ้นสูง
แมนบ่แมน
บ่แมนเอาบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย เกียร์ไม่เหมือนกันที่บ้านแกลงล่าง ถอยลงล่างอันนี้ท้ายสุดขึ้นบน เอา เท้าแนวห้องหลอก อย่าเบรกมันนะพอ อ่ะเกียร์สองกับยุคางกันนั่นแหละ ถอยแล้วถอยแล้วถอยเรียบร้อยแล้วเอาออกแล้ว เดินหน้าลงไปเลยเดินหน้าลงไปหนีไปวนหันน่ะ คำคุณเลย บีบแต่เอาใส่นะพอ ดังบ่บุดังอยู่ดอกวันเคยบีบอยู่ละดังบ่บุ อ่ะ ไอ้คำคูณระบาดนี่ เกียร์มันอยากตึงมือจังหน่อยที่ยังเขาไปล่องกันล่ะมื้อนั้นน่ะ นี่ผู้ขับได้ <laughs> พอแล้วสิขับได้บ่ล่ะฮะ
โอ้ยเก่งตัวว่าสนามตัวนั้น
ฮะ แม่นบ่
โอ้เข็นไว้เป็นเรื่องทุกอย่างตัวนั้น
เออโอเคโอเคครับ
ถามว่าคนเราไปก่อน
อ่ะโอเค มา คำคูณคำคูณ ขันขับบ่เก่งนี่เขาเกียร์มันยากจังหน่อยเด้ ขันผู้เฒ่าบ่ทันตึงมือ แม่นบ่ทันได้ ต้องไปบอกวิธีเขาเกียร์ไหมผู้ขับเป็นไหม ไปทางผิดเลยดิ โอ้ เดินทางปลอดภัยครับเจ้า NPR 130ครับ กลับบ้านเด้อ ไป ผมมายืนกลางถนนนี่นี่ แกจะเข้าเกียร์กุกกุกกักกักนิดนึงนะ เพราะว่ารถคันนี้ เกียร์มันชิดกันมากเลยเกียร์2เกียร์ถอยเกียร์1เกียร์3อยู่ชิดกันนะครับมีเกียร์4กับเกียร์5ที่อยู่ห่างกัน ไป เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ชาวนาเชือก อันนี้ก็เหลือรถไม่มากแล้วครับ มีล็อกกี้ ดัม195แล้วก็มี NPR 120 รถยาว4เมตร30นะครับ แล้วก็ NPR 115 ยาว4เมตร30เหมือนกัน ตัวนี้ปี37แล้วก็ NLR 130 เครื่อง 4JJ ตัวนี้ อันนี้ไม่ขาย แล้วก็โฟกลิฟต์นะครับโฟกลิฟต์ คันนี้ ยกขึ้นชาร์จแบตน่าจะเต็มแล้วแหละ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังแบตน่าจะเต็มแล้วแหละชาร์จแบตเอาไว้ จอดส่วนมากแบตจะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวแบตเตอรี่ ได้เผาหัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าหน้าหนาวนี่มิตซูมันต้องเผาหัวหรือเปล่า แล้วลองใหม่ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ โฟล์คลิฟต์ขนาด3 ตัน มิตซูบิชิ แต่มันเป็นยี่ห้อเฮลินะ เฮลิแต่ใช้เครื่องมิตซูปั๊มสาย หายากครับส่วนมากจะเป็นเครื่องเฮลิ แต่มิตซูมันมีอะไรไงมิตซู 150,000 บาทครับตัวนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับ